أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدنا علما وارزقنا فهما وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام اللهم انفعنا بعلومنا في الدارين. พี่น้องดูนะครับ قال مصنف رحمه الله تعالى Masalah membaca surah Yasin itu, masalah ในการอ่านsurah Yasin นั้น ada 10 keberkatannya, ada 10 keberkatan surah Yasin. พี่น้องจำให้ดีนะครับ surah Yasin นี้อัลลอฮ์ให้ความบารอกัตให้ความสิริมงคลแก่คนที่อ่านด้วยหัวใจที่อิคลาสที่ครบสาระเงื่อนไขของมันนั้น มีถึง10บารอกัต10ประการ10อย่างทีเดียว Sebenarnya surah Yasin itu tinggi darjatnya. นี่ผมอ่านอิบาระกิตับนะครับผมไม่ใช่พูดเอง แท้จริงแล้วสุเราะห์ยาซีนนั้นสูงลิ่วสูงนักสูงมาก darjatnya ตำแหน่งของสุเราะห์ยาซีน เป็นสุเราะห์ที่ตำแหน่งสูงมาก Telah zahir berkatnya ได้เผยได้เห็นอย่างชัดเจนที่มาและที่ผ่านมาของสุเราะห์ยาซีน Dan masyhur kelebihannya และก็โด่งดังถึงฟาดิลัตของมันถึงความเหนือชั้นของมัน มัชฮูรก็คือโด่งดังเป็นที่รู้กันทั่วไม่ใช่เฉพาะเรารู้แค่คนสองคน คนทั่วโลกเขาก็รู้ความบารอกัตของสุเราะห์ยาซีน Dan lazimkanlah membaca akan dia. Ni musannif บอกว่าจงสม่ำเสมอจงสม่ำเสมอเถิดในการอ่าน ให้อ่านเป็นประจำเห็นไหมครับ Lazimkanlah membacakan dia ให้สม่ำเสมอเถิดในการอ่านมันในการอ่านสุเราะห์ยาซีนเลยที่เราปฏิบัติกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดจนกระทั่งมาป่านนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด เลย เมื่อเราอ่านซูเราะห์ยาซีนเนี่ยเราต้องการอะไร ให้เราเนียต สิ่งนั้นแหละ อ่านครั้งหนึ่งยังไม่ได้ผลก็อ่านอีกไม่ต้องไปท้อ เพราะในบางครั้ง อัลลอฮ์รู้ สิ่งนั้นเหมาะกับเราหรือเปล่าถ้าได้มานี้เราจะเสียคนหรือเปล่า เพราะบางคนเป็นคนดีเป็นคนสอนและเป็นคนวร ตอนที่ มีจำนวนเท่านั้น พออัลลอฮ์ให้ริสกีมากขึ้นเพิ่มขึ้นกลายเป็นคนไม่ดีเสีย เลยในบางคนนะอัลลอฮ์รู้ดีว่าถ้าให้สิ่งนี้กับเขาเขาเสียคนเลยอัลลอฮ์ไม่ให้ แต่ที่แน่ๆถึงอัลลอฮ์จะไม่ให้สมมุติเราอ่านอัลลอฮ์ไม่ให้ แต่ที่แน่ๆผลบุญแต่ละตัวอักษร10ผลบุญและซูเราะห์ยาซีนทั้งซูเราะห์ หลายพันตัวอักษร เลยการอ่านซูเราะห์ยาซีนเป็นสิ่งที่สมควรที่สุดโดยเฉพาะค่ำคืนวันศุกร์เช่นคืนนี้ และถ้าพี่น้องจำได้ที่ผมเคยโพสต์ว่าเมื่อท่านอ่านซูเราะห์ยาซีนทุกท่านที่อ่านให้เนียตในใจให้อัลลอฮ์ช่วยขจัดสิ่งไม่ดีในหมู่บ้านเราออกไป ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไม่ดีเกี่ยวกับลัทธิดอลาละหรือเกี่ยวกับคนที่ทำงานไม่ดี ก็คือให้อัลลอฮ์ช่วยขจัดให้ เพราะเราเนี่ย ไม่สามารถจะทำอะไรได้เราแค่ขอดุอากับอัลลอฮ์เท่านั้นเอง ทีนี้เนี่ยมุซันเนฟแปลว่าให้ลาซิมกันmembaca akan dia nescaya dapatlah แน่นอน dapatlah engkau เจ้าจะได้รับ mencapai berkatnya เจ้าจะได้รับ ถึงความบารอกัตของมันของซูเราะห์ยาซีน dan kelebihannya kelebihan surah Yasin. Kata ulama ได้กล่าวโดยอุลามะว่า ada pada surah Yasin itu 10 barakat. มีในสุเราะห์ยาซีนนั้นมีถึง10บารอกัต ในจำนวน10บารอกัตนะ iaitu นั่นก็คือ tiada membacakan dia oleh yang lapar ไม่อ่านมันไม่อ่านสุเราะห์ยาซีนไม่มีtiada membaca akan dia ไม่มีการอ่านสุเราะห์ยาซีน oleh orang yang lapar ด้วยคนที่หิว melainkan Mengenyang iyo orang yang membaca, เว้นแต่คนคนนั้นจะได้ความอิ่ม หมายความว่ายังไงครับ เมื่อเราไม่มีอะไรจะกิน เราไม่ต้องกระตุกกระตากเอาน้ำละหมาดแล้วก็อ่านซูเราะห์ยาซีน เนียดให้ดียาอัลลอฮ์ตอนนี้ฉันหิว ขอพระองค์ช่วยขจัดความหิวให้เราหน่อย อัลลอฮ์จะดลบันดาลหัวใจคนข้างบ้านหรือคนไกลบ้านมีความรู้สึกอยากจะมาหาเรา อยากจะมาช่วยเหลือเราอยากจะมาให้นู่นให้นี่ให้นั่นแก่เรา เมื่ออัลลอฮ์ดลบันดาลใจเขามาให้เราก็ได้กินก็อิ่ม ไม่ใช่ธรรมดา นั่นหนึ่งความบารอกัต Dan tiada yang dahaga melainkan menghilang dahaganya yang และไม่อ่านด้วยคนที่มีความกระหายอย่างหนัก เว้นแต่อัลลอฮ์จะขจัดให้เขาให้หายกระหาย จะมีการได้น้ำขึ้นมา จะมีการเจอน้ำขึ้นมา จะมีการได้รับน้ำขึ้นมา ดูละ อันไม่ใช่ธรรมดา Dan tiada membaca akan dia oleh orang yang tiada berpakaian และไม่ถูกอ่านด้วยคนที่ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ Melainkan datang pakaiannya pakaian yang tiada pakaian lagi เว้นแต่เสียว่าคนคนนั้นเขาก็จะได้รับเสื้อผ้าอาภรณ์ทันที ดูนะ ไม่ใช่ธรรมดา ซึ่งทั้งหมดทั้งเพนั้นคือความดลบันดาลใจของอัลลอฮ์ อัสบะด้วยบารอกัตซูเราะห์ยาซีน แค่83อายะห์นิดเดียวไม่ใช่ยากไม่ใช่มาก Dan tiada yang bujang melainkan dapat berkahwin ia yang bujang. และไม่มีคนที่อยู่คนเดียวต้องการจะมีคู่ชีวิต ที่อ่านยาซีน เจตนาอยากจะได้ เว้นแต่เสียว่าพออ่านแล้วไม่นานเกินรออัลลอฮ์จะประทานให้มีคู่ชีวิต ไม่ใช่ธรรมดา ถ้าได้คู่ชีวิตด้วยการอ่านสุเราะห์ยาซีน แสดงว่าไม่ใช่คู่ชีวิตเลยด้วยนะ คู่ชีวิตก็ต้องระวัง เพราะคู่ชีวิตถ้าไม่เข้าเรื่องนี่นะ มันแย่กว่าอยู่คนเดียวซะอีกปวดหัว ได้แล้วมันก็ต้องได้ให้เข้าที่เข้าทางเข้าเรื่องสักหน่อย พอนึกถึงตรงนี้เมื่อวานสื่อเขาถามแต่ไม่ได้ไลฟ์สดเขาถามเยอะหลายคำหลายสิบคำถามแต่ในจำนวนหลายสิบมีอยู่คำถามหนึ่งเขาไปเจอกับตัวเองหลายปีที่แล้วแต่แกก็ยังสงสัยจนกระทั่งปัจจุบัน แต่ก็ ไม่ได้ถามใคร ก็แนบถามเขามั่งเขาก็แบบเหมือนกับว่าไม่เคลียร์ เขาถามว่าคือเรื่องของเรื่องเนี่ย เขาไปงานศพ ของ บ้านเพื่อนเขา สาเหตุที่เขาไปเนี่ยเมียเขาตาย เมียเขาตายเนี่ยพอฝังเมียเสร็จสรรพเรียบร้อย เขานิกะห์กับหญิงอื่นทันทีเลย เรื่องของเรื่อง แกก็เลยสงสัยจริงๆเอ๊ะทำไงวะในอิสลามเราได้ไหมเนี่ยแบบนี้ ดีไหมแบบนี้ เข้าท่าหรือเปล่าแบบนี้ หลายปีมาแล้วแกสงสัยแต่ก็ แอบตามถามเขาบ้างแต่ก็ไม่เคลียร์ก็ไม่ได้คำตอบอะไร ก็เลยเจอผมว่าในอิสลามเรามีไหมแบบนั้น พี่น้องฟังให้ดีนะครับถือว่าเป็นความรู้ของท่านเลยกัน ถ้าเรามาปฏิบัติแถวบ้านเรา จะถูกครหาทันทีว่า อะไรเนี่ย มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น อะไรไม่ทันพ้น40อะไรไม่ทันพ้น4 เดือน อะไรประมาณนั้น แต่ที่เราจะตอบเราจะบอกตามหลักวิชาศาสนา ตามหลักวิชาศาสนาเนี่ย เราคงได้ยินและได้รู้กัน ทุกคนก็ว่าได้ที่นบีว่ารอกอะตานิมินัลมุตะซะวิญิอัฟดอลุมินซะบอีนะรอกอะตันมินัลอาซาบในคุตบะห์นิกะห์ รอกอะตานิมินัลมุตะซะวิญิสองรอกอะห์ละหมาดของคนที่มีคู่ ผู้หญิงมีสามี ผู้ชายมีภรรยา เขาทำการละหมาดสองรอกอะห์ อัฟดอลุมินซะบอีนะรอกอะตันมินัลอาซาบมีผลบุญมากกว่า คนที่ทำละหมาด70รอกอะห์แต่เขาไม่มีคู่ ผู้ชายนั้นเขาทำละหมาด70รอกอะห์แต่เขาไม่มีเมียผู้หญิงคนนั้นทำละหมาด70รอกอะห์ แต่เขาไม่มีสามี เขาได้ผลบุญน้อยกว่ากับคนเทียบกับคนที่มีคู่และก็ทำละหมาดแค่2รอกอะห์ จากสาเหตุตรงนี้แหละ ในสมัย อิหม่ามมาลิก มาลิกี ในสมัยอิหม่ามมาลิกคนศตวรรษแรกเสียชีวิต ปลายศตวรรษที่2อิหม่ามมาลิกี มาลิก บินอานัสบินมาลิกบินอบีอาเมร เจ้าของมัซฮับมาลิกีเกิดในปีฮิจเราะห์95เสียชีวิตในปีฮิจเราะห์179และเป็นครูของอิหม่ามชาฟีอีคนหนึ่งในบรรดาหลายคน ภรรยาของแกเสียชีวิต แล้วทีนี้ฝังมายัตไม่ทันจะเที่ยงมายัตก็ฝังแล้ว และไม่ทันจะเข้าโซฮูในวันเดียวกันอิหม่ามมาลิกี แต่งเมียใหม่ทันทีเลย นี่อิหม่ามมาลิกีนะ ทีนี้ ทำให้หลายๆคนเอ๊ะ ขึ้นมา ยิ่งถ้าคนป่านี้โอ้ตกแกนั้นบ้าการตุกแกนั้นปัญหาครับมันจะพูดตามตรงนี้นะ ก็ทำให้เกิดข้อกังขา ด้วยหลายๆคนแต่ในบรรดาหลายๆคนนั้นมีลูกศิษย์แกคนหนึ่ง ถามยาแซก ผมสงสัยจริงทำไมแซกไม่รอสักเดือน2 เดือน3 เดือนค่อยหาเมียใหม่ อิหม่ามมาลิกีว่าไง ตนก็เรียนมาเยอะแล้วกับผมตนน่าจะจำมั่งเลย เนี่ยฉันได้เมียนี้แต่เดี๋ยวฉันต้องละหมาดซะฮู ถ้าฉันไม่มีเมียฉันละหมาดซะฮูในสภาพไม่มีคู่ผลบุญฉันได้นิดเดียว อิหม่ามมาลิกี แต่ถ้าเราบ้านเรามาทำอย่างนี้เพื่อนด่าเบ้อ
ทำแน่
ถามว่าทำไมนะเพราะเราอยู่แบบไม่เข้าใจ เราอิสลามก็จริงแต่เราไม่เข้าใจอิสลาม เราก็เลยอยู่แบบ นี้เราก็ไม่เข้าใจ เราสังเกตให้ดี ลูกสาวเราหลานสาวเราหรือลูกสาวคนนู้นหลานสาวคนนู้น ถ้าคนแก่มาขอด้วยกันไม่ใช่มันไม่ให้มันให้แต่มันเรื่องมาก ไม่ใช่ไม่ให้นะให้แต่เรื่องมากต้องอย่างงู้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้น สินสอดต่ำๆแบบแสนทอง2 บาท 3 บาท นะว่าคนอิสลามด้วยกันนะ แต่ถ้าได้กับลาวฟรี เห็นไหม
ใช่
สังเกตให้ดีนะ บางทีเราเสียดายเสียดายได้กับลาวฟรี มีนามสังวาสที่พ่อตาต้องซื้อผ้าชุบด้วยให้อีกต่างหาก
จริงอะ
อัลลอฮฺอักบัร นี่คือความบารอกัตของสุเราะห์ยาซีนเมื่อกี้เนี่ย คนที่หวังอยากจะมีคู่ชีวิต มันอ่านสุเราะห์ยาซีนในกรณีให้ดี พี่น้องฟังให้ดีนะถ้าพี่น้องจะอ่านสุเราะห์ยาซีนมันจะมีวาญิบที่จะ จุดวาญิบวะกัฟนะ วะกัฟลาซิมเขาเรียกจะมีอยู่สองแห่ง ถ้าพี่น้องสังเกตที่เขาอ่านกันทั่วๆไปนั่นเขาไม่ได้หยุดเลย ถามว่าทำไมนะแสดงว่าเขาอ่านซูเราะห์ยาซีนเขาไม่ได้ผ่านครู เมื่อไม่ผ่านครูแล้วแต่จะหยุดแล้วแต่จะไป เพราะครูไม่บอกเราอ่านเอง เลยถ้าพี่น้องอ่านยาซีนจะได้ผลและบุญต้องมีวิชาการควบคู่ด้วยนะครับตะจวีดแน่นอนต้องมีและที่วะกะวะซาลต้องรู้ ไม่ใช่อ่านตั้งแต่ฉันอ่านได้ไม่ใช่อ่านอัลกุรอานจะต้องถูกต้อง อ่านซูเราะห์ยาซีนสุนนะแต่เมื่ออ่านแล้ววาญิบจะต้องถูก <laughs> ไม่ถูกไม่ได้ และเวลาพี่น้องเจอมูบีนในซูเราะห์ยาซีน ให้พี่น้องเนี้ยตรงนั้นแหละมูบีนหยุดครู่นึงแล้วก็เนี้ยสิ่งที่พี่น้องต้องการอะไรเนี้ยตรงนั้นแหละ อ่านไปเจอมูบีนอีกพี่น้องเนี้ยอีก เจอมูบีนอีกเนี้ยอีก เนี่ยผมจะไขความลับอยู่นี่ สมัยผมเรียนปอนอ โต๊ะครูเนี่ยนี่โต๊ะครูเนี่ยเขาเรียก ตีหนึ่งตีสองแกก็เดิน ปอนออื่นก็หลับกันแล้ว บางคนก็เพิ่งนอน ทีนี้แกพอผ่านปอนอแล้วแกก็ ขยันยิ่งเปล่าเนี่ย จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง แกเรียกเราขึ้นไปเรียกคนเดียวโดดๆแล้วก็ไป แกก็ว่านี่กูจะให้เคล็ดลับความจำให้มึงนะ มึงต้องเอามาใช้ดีและมึงอย่าบอกว่ากูให้มึงนะ เพราะลูกศิษย์กูตั้งเยอะกูไม่ให้ใคร แกว่ามึงอ่านสุเราะห์ยาซีนคืนวันศุกร์ให้ได้40เที่ยวในคืนเดียว ขอให้อัลลอฮ์ประทานความไร้ของสมอง และจริงนะ ตั้งแต่นั้นตามใจผ่านไปผ่านหูนี่จำไม่ต้องแล แต่ถ้าห้าบรรทัดลงมาไม่ต้องดู จะเป็นอายะห์อัลกุรอานจะเป็นอะดีษจะเป็นคำพูดอุลามะไม่เกี่ยว ห้าบรรทัด ฟังทีเดียว จำปกปกปกอะไรจำไม่ลืมแล้ว ว่าโอ้ ครูไม่ธรรมดา แต่นั่นแหละ40เที่ยวละคืนเดียว สุโบพอดีนะ
แจ้ง แจ้งแจ้ง แจ้ง
แจ้งพอดี แต่นั้นแหละเราก็ต้องเนียนให้ดีเมื่ออัลลอฮ์ให้ความจำแล้วก็ต้องยืนหยัดบนความถูกต้อง ไม่ใช่ว่าพออัลลอฮ์ให้ความจำแล้ว ให้ความไร้แล้วเที่ยวเหลี่ยมกงก็อัลลอฮ์หาแต่ตังเข้ากระเป๋าไม่ได้ เดี๋ยวก็เอากลับเชียว นี่ในซูเราะห์ยาซีนนี่ไม่ธรรมดานะ Dan tiada yang kena yang ketakutan, tiada yang ketakutan melainkan hilang takutnya yang และไม่มีคนที่รู้สึกหวาดผวาหวาดกลัวอ่านซูเราะห์ยาซีนเว้นแต่อัลลอฮ์ จะขจัดความหวาดผวานี้ไป ไม่ใช่ธรรมดา <coughs> ไม่ว่าจะผวาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ สมัยนี้เราผวาหลักอะกีดะห์ปลอมเข้าหมู่บ้านเรา ถ้าเราอ่านช่วยกันเนียดยาอัลลอฮ์อย่าให้อะกีดะห์ปลอมเข้าในหมู่บ้านเรา อัลลอฮ์จะช่วยรักษา อย่าเอาของปลอมเข้ามาในหมู่บ้านเราอัลลอฮ์จะช่วยรักษา Dan aman santoso iyo yang baca และก็ปลอดภัยคนที่อ่านและปลอดภัย นอกจากหายความหวาดผวาความกลัวแล้วเขาก็ปลอดภัย ดูนะ แม้ว่าจะกลัวเรื่องอะไรก็แล้วแต่ Dan tiada yang membaca akan dia akan surah Yasin oleh orang yang sakit melainkan sembuh ia orang yang sakit. เห็นไหม คนป่วย ที่อ่านยาซีนเขาจะไม่อ่านยาซีนเว้นแต่พออ่านแล้วอัลลอฮ์จะทำให้หายป่วย ถ้าไม่หายสักทีอัลลอฮ์เอากลับไปด้วยความเราะห์มะฮ์ของอัลลอฮ์ ไม่ใช่ธรรมดา นั่นแหละ Dan tiada yang kena dan tiada yang kena kurung และไม่มีคนที่ถูกขังด้วยอธรรม อ่านซูเราะห์ยาซีน melainkan lepas iyo yang kena kurung เว้นแต่เสียว่าพออ่านซูเราะห์ยาซีน เสร็จเขาก็จะถูกปล่อยไป ความจริงจะปรากฏขึ้นมาทันที ไม่ใช่ธรรมดา นั่นแหละ Dan tiada yang musafir melainkan ditolongkan atas safirnya. และไม่มีคนเดินทางอ่านซูเราะห์ยาซีนเว้นแต่คนคนนั้นจะมีคนช่วยเหลือตลอดทาง แล้วเราจะเอาอะไรอีก ในชีวิตเราเราจะเอาอะไร ผมไม่ใช่จะแกล้งพูดผมไปนะคนเดียวตลอด แต่อัลฮัมดุลิลลาห์ที่ผ่านมาอัลลอฮ์ให้ความสะดวกทุกแห่งตามแต่เราไปตรงไหนจะใกล้หรือไกลก็แล้วแต่ และไม่มีคำว่าปวดหลังปวดเอวไม่มี นั่นแหละเลยเราขับรถได้ไปเรื่อยเพราะอะไรไม่มี <laughs> ไม่มีปวดหลังปวดเอวไม่มีเลย แต่ว่ารู้สึกเมื่อยก็ไม่ นานๆจะมีรู้สึกง่วงไอ้ง่วงถ้าง่วงเกินแล้วก็แวะปั๊บนอนสักนิด เราไม่ฝืนแต่ถ้าง่วงนิดๆหน่อยๆแป๊บเดียวมันก็หายแต่ถ้าง่วงหนัก เจอปั๊บไป แต่ปวดเอวกว่าเราไม่มีที่พังก็อัลฮัมดุลิลละห์ จนหลายคนโอ้ไปวิ่งกลับไปนู่นไปนี่ไปนั่น ดูต่อ Dan tiada yang berdukacita และไม่มีคนที่กำลังโศกเศร้า จะโศกเศร้าด้วยอะไรก็แล้วแต่dukacita อันนี้โศกเศร้าหลายสาเหตุนะคนเรา จะโศกเศร้าด้วยอะไรก็ตาม เมื่ออ่านยาซีนแล้วmelainkan hilang dukacita, dihilang dukacita ความโศกเศร้าของเขานั้นอัลลอฮ์ก็จะขจัดไป อันนั้นไม่ใช่ธรรมดา Dihilang dukacita dah. Melainkan hilang dukacita nyo yang berdukacita dah. Dan tiada yang kena kecuri และไม่มีคนที่ถูกขโมย melainkan dipulangkan barang yang kena curi nyo barang. เว้นแต่เสียว่า สิ่งที่ถูกขโมยนั้น จะถูกส่งกลับมา ไม่ใช่ธรรมดา คนที่ถูกขโมยของ เขาจะไม่อ่านซูเราะห์ยาซีนเว้นแต่เสียว่าถ้าเขาอ่าน อัลลอฮ์จะให้ได้กลับ ถ้าไม่ได้กลับอัลลอฮ์จะตอบแทนสิ่งอื่นแทนดีกว่านั้นหรอ ไม่ใช่ธรรมดา ไม่เห็นนะตัวครูสมัยก่อน ของมึงให้ไม่ต้องกลับไปอยู่บ้าน ของมาส่งถึงบันไดป่ะเห็นไหม มันอยู่ไม่ถูกมันร้อนรุ่มมันอยู่ไม่ถูกอ่ะถ้าไม่คืนอ่ะ ก็ต้องคืน นั่นแหละ แต่นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกให้จะต้องได้เงื่อนไขที่ เงื่อนไขในการอ่านให้มันครบนะ ไม่ใช่อ่านจะลุยชุยแฉกออกไซมันอ่านไม่ถูก นั่นแหละ เหมือนกับว่า ไอ้นู่นเขาล็อกด้วยกุญแจเอาลูกกุญแจไปแล้วก็เอาลูกกุญแจไปแต่เราเปิดไม่ถูกมันก็ไม่ออก ไม่ใช่ลูกกุญแจปลอมลูกกุญแจจริงนี่แหละแต่เปิดไม่เป็น บารอกะนี่ของจริงแต่ทำไมเราอ่านไม่ได้แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่าง นั่นแหละต้องเข้าใจให้ดีนะ Dan tiada yang hilang sesat binatangnya และไม่มีคนที่ สูญหายหรือหลงทางสัตว์เลี้ยงของเขา วัวมี30ตัวสมมติ หายไป2ตัวอยู่ไหน คนนั้นถ้าเขาอ่านยาซีนมาเลนกัน datang pulang binatangnya เว้นแต่เสียว่าสัตว์ของเขาที่หายไปนั่น จะกลับมาบ้าน ไม่ใช่ธรรมดา เนี่ยความบารอกัตของซูเราะห์ยาซีน เลยถ้าเป็นไปได้เราจะอ่านทุกวันก็ยิ่งดีแต่นั้นเราต้องทำงานนู่นทำงานนี้อ่านนู่นอ่านนี่จะอ่านยาซีนอย่างเดียวเราก็ยังมีอย่างอื่นต้องอ่าน อย่างน้อยให้ได้สักอาทิตย์ละครั้งก็ยังดี ถ้าคืนวันศุกร์ยังไม่อ่านอีกแสดงว่าคืนอื่นเราก็ไม่ได้อ่านแล้ว เลยซูเราะห์ยาซีนถือว่าเป็นซูเราะห์ที่มากด้วยบารอกัต ที่เรากระทำปฏิบัติมานั้นถูกต้องแล้ว ใครจะว่าบิดอะห์ก็ช่างเขาเหนื่อยกับคำนี้เหลือเกิน เราอามาลของเรา นี่คือ10ประการ บารอกัตของซูเราะห์ยาซีน ซึ่งได้ระบุในกิตาบบะฮรุลมาซี ในจุซุที่20หน้าที่145มัสอะละห์176ตอมอไบรุตนะถ้าตอมออื่นผมก็ไม่รู้ว่าอยู่หน้าไหนนะ เพราะว่า บางแห่งตอมอนี่อาจจะคลาดเคลื่อนสักหน้าสองหน้าอะไรประมาณนั้นแหละ นั่นหมดไปตรงนั้นคุณค่าของซูเราะห์ยาซีนเมื่อเรารู้แล้วทุกสุขพี่น้องก็อย่าเผลอ